น้ำมะพร้าวสดนะคะ เหมาะกับแมวป่วยประเภทใดก็คือ แมวมีกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ฉี่เป็นเลือดนะคะ แมวตัวเมียที่โดนทับมาแล้วมีภาวะอักเสบภายในนะคะ แมวป่วยที่ไม่กินข้าว ไม่กินน้ำนะคะ หรือ เคล็ดลับอีกหนึ่งวิธีนะคะ ในการป้อนน้ำมะพร้าวสดน้องแมวนะจ๊ะ ในแมวที่กินของเย็นไม่ได้นะคะ เราต้องเตรียมถาดใส่น้ำอุ่น ค่อนไปทางร้อนเล็กน้อยนะจ๊ะ เพื่อเราจะนำเอาแก้วที่ใส่น้ำมะพร้าวสด แช่ลงในน้ำอุ่นกึ่งร้อนนี้ เพื่อทำให้น้ำมะพร้าวนะคะ มันอุ่นขึ้น เมื่อน้ำมะพร้าวเราจะรู้ได้ยังไงว่าน้ำมะพร้าวอุ่นแล้วก็คือ ลองดูดขึ้นมาหยดบนหลังมือนะคะ หยดเพื่อให้เราสัมผัสได้ว่าน้ำมะพร้าวมันอุ่นแล้วนะ ป้อนน้องได้แล้ว เราจึงดูดไปป้อนน้องนะคะ ครั้งละ 10 ซีซีต่อมื้อ ในแมวที่ป่วยมากนะคะ ก็คือน้องกินน้ำน้อย อยากจะให้น้องฟื้นตัวไวๆ ป้อนน้องทุก 2 ชั่วโมงนะคะสำหรับน้ำมะพร้าวสดนี้ ในแมวที่อาการดีขึ้นมากแล้วนะคะ สามารถป้อนห่างออกไปอีกก็คือ 4 มื้อต่อวัน อย่างเช่นน้องคาปูชิโน่นะคะ เมื่อเริ่มดีขึ้นน้องจะกินเพียงแค่ 4 มื้อต่อวันคือ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน ในแมวที่เริ่มดีขึ้นแล้ว ในแมวบางตัวอาจจะกินทุก 2 ชั่วโมง ครบ 7 วัน หรือในแมวบางตัวที่ไม่ได้ป่วยหนักขนาดนั้นก็คือจะกินแค่ 4 มื้อต่อวันครบ 7 วัน เมื่อกินครบ 7 วันแล้วก็คือให้หยุดป้อนก่อน สังเกตน้องเป็นหลักค่ะ ถ้าสภาพอารมณ์น้องดีเลียขนเล่นปกติดีนะคะ นานๆฉี่ครั้งหนึ่งไม่ได้ฉี่บ่อยๆ ไม่ได้วนกระบะ ไม่ได้นั่งแช่นั่งเบ่ง ไม่ได้ร้องครวญคราง ไม่ได้เจ็บปวดทรมานอะไร อันนั้นคือน้องหายแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะจ๊ะ ในแมวบางตัวจะติดกินน้ำมะพร้าวสด สามารถป้อนน้ำมะพร้าวสดนะคะ ทุกเช้าก่อนกินอาหาร หรือว่าก่อนนอนได้ เป็นวิตามินเกลือแร่เสริมให้น้องเข้าไป เพราะว่าตัวนี้มันกระตุ้นทำให้น้องอยากกินข้าวอยากกินน้ำได้ดีขึ้น ในแมวบางตัวติดกินมากถึงขั้นแบบน้ำหนักเพิ่มกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ ทีนี้เราก็ต้องลองปรับใช้นะคะ ดูอาการแมวของเราเป็นหลัก แมวแต่ละตัวจะกินมากหรือกินน้อย อันนี้ขึ้นอยู่กับอาการของน้องนะคะ เราต้องประเมินอาการน้องได้ แต่ถ้าใครประเมินไม่ถูกจริงๆ ก็แอดไลน์สอบถามแคทได้นะคะ และแมวบางตัวนะคะที่ไม่สามารถกินน้ำมะพร้าวสดได้ อย่าฝืนอย่าบังคับเขาเกินไปนะจ๊ะ กรณีที่กินยากนี้ส่วนใหญ่จะเกิดกับแมวพันธุ์นอกนะคะ แมวเปอร์เซียหรือแมวพันธุ์ต่างประเทศ เพราะว่าแมวเปอร์เซียจะมีลักษณะเฉพาะตัวอย่างหนึ่งก็คือ ถ้ามีอะไรแปลกๆ ไม่ใช่ของเดิมๆที่เขาเคยกิน เขาก็จะมีภาวะต่อต้านนะจ๊ะ ดังนั้นก็ต้องเว้นก่อนนะคะ อย่าไปฝืนมาก ไม่งั้นความเครียดเขาจะขึ้นนะคะ ถ้าน้องต่อต้านลักษณะนี้ก็คือต้องพึ่งคุณหมอแล้วนะจ๊ะ ต้องให้น้ำเกลือค่ะ เพราะแมวที่ไม่กินน้ำมะพร้าวสดเลย เขาจะฟื้นตัวช้านะคะ เขาจะไม่ค่อยฉี่ ภาวะอักเสบก็จะยังคงอยู่ ดังนั้นต้องไปหาคุณหมอเพื่อให้น้ำเกลือก่อนนะคะ ค่ะและนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการกินน้ำมะพร้าวสดที่แมวบางตัวไม่สามารถจะกินได้อาจจะเนื่องจากมันเย็นไปนะคะ แมวบางตัวกินของเย็นไม่ได้ ก็ให้ทำในลักษณะนี้นะจ๊ะ น้ำมะพร้าวสดนะคะ เหมาะกับแมวป่วยประเภทใดก็คือ แมวมีกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ฉี่เป็นเลือดนะคะ แมวตัวเมียที่โดนทับมาแล้วมีภาวะอักเสบภายในนะคะ แมวป่วยที่ไม่กินข้าว ไม่กินน้ำนะคะ หรือต้องการฟื้นฟูเพิ่มวิตามินเกลือแร่ให้กับน้องแมว แมวที่กินน้ำน้อยก็สามารถป้อนได้เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย